ไป
สวัสดีครับ Live ไม่ได้เหรอ
โอ้หลายครับ
Live อยู่
ไลฟ์อยู่ครับ
หลายก็แมน
อยู่ที่ไหนพี่ชิด
วันนี้เรามาช่วย อันดับแรกเอานี้กันผมขอขอบพระคุณ เพจอีจันเป็นอย่างยิ่งที่ให้ความอนุเคราะห์พิชิตมาช่วยพี่น้องไทยพร ตำบล ดอนประดู ตำบลหานเทาขอโทษนะครับตำบลหานเทา ตำบลหานเทาอำเภอดอนประดู ปากประยุทธ์จังหวัดแม่ลุง
ตัวไม่ได้อยู่นี่ไงก็เลยรวนๆไงเมียอยู่นี่
ลวนมัน เมียอยู่นี่คือตอนนี้ต้องบอกพูดกันเดียวว่าขอบคุณเฟซจันอย่างมากที่มาช่วยเหลือ
ขอใต้ขอเป็นภาษาใต้หน่อย
แรปเลย แรปเลย
เพราะว่าวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่ว่าผมภูมิใจมากที่ผมสามารถติดต่อพี่จันได้การหลอกกวนพี่จันว่าก็มาตะคิดเพื่อมาช่วยพี่น้องเจ้าหมู่บ้านไต้บอนที่เคยนำท่วมแต่ว่าตอนนี้มาในช่วงนี้มันแรงแล้วมันแรงลงไปแล้วแต่บัดมือนะครับสิ่งที่ประทับใจที่สุดคือทีมงานมานะครับทีมงานเฟซที่จันมาช่วยเรามันไม่มีสิ่งอะไรตอบแทนนอกจากคำกราบขอบคุณเป็นอย่างยิ่งและก็นะครับอันดับแรกขอเสียงตบมือดังๆให้ในเพจที่จันนี่ครับนะครับ ที่ได้มาช่วยเหลือเมื่อเราผู้บ้านไต้บอน
เดี๋ยวแจกเลย
โอเควันนี้เรา นำรถมา3คันครับเป็นอาหารแห้งน้ำดื่มแล้วก็ถุงยังชีพ ถุงกำลังใจอีจันนะครับนี่3คันรถกระบะแบบนี้เลยคนขึ้นรถกระบะของทางโตโยต้ามานะครับ นี่ครับ รูปแบบของถุงกำลังใจ อีจันจากมูลนิธิเพจอีจันครับวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงครับ รถพุ่มพวงอีจันมาแล้วครับ เมื่อสักครู่ที่พี่ต่อยืนพูดอยู่ก็อาจจะวุ่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจวันนี้พรุ่งนี้อาจจะต้องบินด่วนครับ ไปช่วยพี่น้องที่ศรีสะเกษแล้วก็จากใต้สุดก็จะไป
น้องพี่น้องไปยิ้มไป
ทางใต้ของภาคอีสานนะครับจากภาคใต้ของ
เอาไอ้แว่น
ประเทศไทยสู่ภาคใต้ของภาคอีสานพรุ่งนี้นะพี่ต่อเนาะ
ก็ยิ้มเอง
พรุ่งนี้พี่ต่อก็ต้องไปช่วยเหลือพี่น้องชาวศรีสะเกษแล้ว
น่ารักนะนี่ไม่เคยเห็นแบบนี้นะ
ทำไมครับ
เราตั้งแบบนี้แล้วเขาหยิบทีละ อย่างทีละอย่างไปเลยนะไม่เคยเห็นนะ
พี่น้องได้บอลเราต้องทำให้ดีทำให้
เนี่ยครับความเป็นระเบียบของพี่น้องที่นี่นะครับรถพุ่มพวง อีจันมาแล้วครับที่อำเภอปากพยูนฮะ เรามากัน3คันรถเลยครับ พี่น้องก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยคนละแพ็คคนละแพ็คอยากได้แบบไหนก็หยิบแบบนั้นครับ คันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่มนะครับเมื่อกี้เราลงไปแล้วแล้วก็จะมี ผ้าอนามัยนม นะครับน้ำดื่ม มาคันนี้ครับเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้ส่วนด้านนู้นอีก2คันก็จะเป็นน้ำดื่มครับกับอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับแล้วก็ถุงยางชีพ ถุงยางชีพก็คือถุงยางชีพกำลังใจอีจันนะครับ นี่ครับบรรยากาศ
แต่เดี๋ยวก็น้ำตรงนั้นแม็กไปยิบได้ก่อนได้เลยนะครับ ยิบยกมาเลยครับก็แค่ยิบออกยกไปตั้งเลยก่อนนะครับเอาให้สวยงาม
ที่นี่ตอนน้ำท่วมเป็นยังไงพี่วิชิตเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ ในหมู่บ้านนี้เวลาน้ำท่วมนะครับไม่สามารถออกเดินทางไปไหนได้เลยเพราะน้ำมันจะล้อมรอบหมด มันเปรียบเสมือนเกาะ น้ำมันจะล้อมรอบหมดทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยไม่สามารถออกเดินทางไปซื้อ กับข้าวการกินได้ พูดง่ายติดเกาะ นะครับแต่ก็ยังดีว่าน้ำที่นี่เวลาท่วมมันจะไวกว่าหาดใหญ่ แบบหาดใหญ่เนี่ยผมคนอยู่หาดใหญ่ มาถึง30 ปีแล้ว แต่มาเป็นเขยที่ณที่นี่ เลยก็อยากจะช่วยชาวบ้านที่นี่เพราะเราเห็นว่าความลำบากก็มีจริง นะครับ ฉะนั้นแล้ว มันต้องถามอย่างนี้ว่า ลำบากทุกหย่อมย่าไหมในภาคใต้ตอนนี้ทุกจังหวัดที่น้ำท่วมลำบาก
ก็ต้องบอกว่าในข่าวอ่ะคนจะเห็นเฉพาะแต่หาดใหญ่
หาดใหญ่ครับเห็นเลยว่าหาดใหญ่สงขลาแต่จังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังจังหวัดสตูลเนี่ยที่ก็ท่วมเนี่ยไม่มีการเผยแผ่ออกไปหรือมีการสื่ออะไรต่างๆออกไปเนี่ยมันไม่มี
สงขลา
นะครับ ไม่มี
ไม่มีวันนี้เราพี่วิชิตก็พามาแล้ว
ครับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลย
มาซับทุกข์พี่น้องชาวปากพยูน
มาซับน้ำตาพี่น้องชาวปากพยูนพี่น้องหมู่บ้านไซพร นะครับ
ท่วมกี่วันกี่คืนเนี่ยครับความเดือดร้อนที่ออกไปข้างนอกไม่ได้
ก็ประมาณ2 วัน 2 คืน
2 วัน 2 คืนที่ไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้า
ใช่เพราะ
และไม่มีอาหาร
อาหารมันจะมีน้อยเพราะตัดแล้ว นะครับ
โอเคขอบคุณครับพี่วิชิตแล้วนี่น้ำลงไปกี่วันแล้วนี่
น้ำลงไปสัก2 วันได้มั้ง2 วัน 3 วันแล้ว
หรือเป็นอาทิตย์หรือเปล่า
น่าจะได้ครับน่าจะเพราะว่าผมช่วงนี้อยู่หาดใหญ่ไง อยู่หาดใหญ่ นะครับโอเคครับขอบคุณเพชรจันทร์เป็นอย่างสูงครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ พี่น้องงานบนเพชรนะครับไหลอยู่เดินออกไปก่อนแต่เดี๋ยวมีมาม่าเลยแต่เดี๋ยวก่อนเรียกมา
นี่ครับบรรยากาศที่อำเภอปากพยูนนะครับกับ
ไอ้นั่นนี่น้ำไปวางก่อนแต่เดี๋ยวก่อน
รถพุ่มพวงอีจันมาแล้วครับ สำหรับพี่ต่อนะครับกับมีกำหนดการเดินทางกลับพรุ่งนี้ครับและเขาจะต้อง ไป ดูแลซับทุกข์ นะ ศูนย์พักพิงนะสำหรับพี่น้องที่ศรีสะเกษครับ
ทองกวาววิทยา
เดี๋ยวเจอกับพี่ต่อได้ครับพี่น้องที่ศรีสะเกษครับวันสองวันนี้เนาะ โอ้ระวังนะครับระวังนะครับ
แรกผมบอกเลยอยากให้ได้ทุกเอายกไปถ่ายนู้นเลย
ด้าน นี้ก็ยังมีนมครับ
ไอ้เรียบร้อยยกไปเอาไปกันทุกก่อนไปสวยยก
อาหารแห้งนะถุงยังชีพกำลังใจอีจันครับ
ไป
แบบนี้เลย ถุงสีแดงสวยแบบนี้เขียนคำว่าถุงกำลังใจสังคมอีจันมูลนิธิเพจอีจันครับข้างในก็จะมี บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋อง น้ำดื่มเนาะ มีครบเลยก็จะจัดเป็นชุดครับจัดเป็นชุดเป็นชุดให้อยู่ได้พี่วิชิตถือแบบนี้ครับ ถุงสีแดงสวยสดครับที่อำเภอปากพยูนครับจังหวัดพัทลุงเรามากันอยู่ที่นี่นะครับวันนี้รถพุ่มพวงอีจัน เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> เหตุการณ์กลับมาเป็นปกติกี่วันแล้วครับ ไปไหนแล้วเขินกล้องกันหมดเลย <laughs> มีใครพูดกลางกับผมได้บ้างหรือพูดใต้ก็ได้ ออกทองแดง <laughs> เหตุการณ์กลับมาเป็นปกติกี่วันแล้วเป็นอาทิตย์แล้วไหม
เป็นอาทิตย์แล้ว
อ๋อตอนนี้อยู่ในขั้นไหนครับ
ท่านไม่มีน้ำแล้ว
ไม่มีน้ำ
น้ำไม่มีแล้ว
ทำไมอ่ะ
มันแห้งแล้วเลยนะ
อ๋อน้ำไม่มีแล้ว
กรีดยางได้แล้ว
กรีดยางได้แล้วแล้วตอนน้ำท่วมเป็นยังไงบ้าง
ลำบากไปซื้อของที่ตลาดก็มีน้ำไป
สูงเท่าไหร่น้ำสูงเท่าไหร่ ตอนน้ำมาเนี่ยน้ำมันท่วมสูงประมาณเท่าไหร่
ประมาณกี่เมตรไอ้เป้ ประมาณกี่เมตรเทียบเอวอะไรไม่รู้
<laughs>
เทียมใจเอว
เทียบเอวโอเค
กี่เมตรได้นอนคะเนี่ย
เท่าไหร่นะ
แค่นี้ครับ
แค่นี้สะโพกครับ
แต่กี่เมตรอ่ะพี่ไม่รู้จัก
<laughs> ประมาณเมตร อย่างที่พี่วิชิตได้บอกเรานะครับ บางท่านอาจจะเห็นว่าน้ำท่วม อุทกภัยครั้งนี้ครับอาจจะมีแค่ในหาดใหญ่สงขลากับสตูลใช่ไหมครับ พี่วิชิตก็อยากจะสื่อสารว่า พัทลุงก็ไม่ต่างกันครับก็มีจุด บางจุดที่ท่วมครับและอาจจะท่วมสูงกว่าด้วยแต่ที่เนี่ยโชคดีหน่อยอาจจะท่วมไม่นานและลงไวเพราะเป็นพื้นที่ติดทะเลครับ น้ำก็อาจจะมาแล้วไปเลยแต่ชาวบ้านที่นี่ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกันหมดฮะ ขออนุญาต ดับเครื่องก่อน
เดี๋ยว ไปเราบอก
นี่ครับ
กินข้าวก่อนดิพี่ว่าเดี๋ยว
คนละแพ็คสองแพ็คคนละแพ็คสองแพ็คครับ
คนละแพ็คไปเลย
<laughs> สวัสดีครับ
ไม่ต้องกับบัตรประชาชนไม่เอาอะไรเราไม่เอาอะไรหรอกเราไม่เอาอะไรเงิน
<laughs>
เอามาเรียบร้อยเลย
เอาบัตร